เอาไปเลยออนโร ไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่แบฟักรอน Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่มานะ ไม่รู้จัก Mur-sea Resort นะครับที่นราธิวาสนะครับเป็นรีสอร์ทที่มีสระว่ายน้ำนะมันมีสองฝั่งครับฝั่งนู้นฝั่งริมทะเลนะครับฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยเป็นฝั่งที่มีสระว่ายน้ำนะครับนี่ผมรีวิวห้องก่อน เลยนะครับเนี่ยที่ผมเช่านะครับเป็นห้อง2เตียงนะครับเนี่ย
นี่ครับ
ผมมากับลูกนะครับเนี่ย2เตียงนะครับ ฮะนี่เหรอ รีวิวแม่เหรอ <laughs> นะครับมีทีวีให้ดูนะครับแล้วก็
แม่สวยแม่
เจอนี่นะครับห้อง นี่นะครับห้องสวยมากนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ยดู ว้าวมีตู้เย็นนะครับเดี๋ยวดูนะครับมันตู้เย็นเขาให้อะไรบ้าง มาดูในตู้เย็นนะครับมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อมีน้ำเปล่าหมดแล้วขวดหนึ่งนะ
ทำน้ำร้อน
แล้วก็ในนี้ มี
มาม่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำฮายีมีกาแฟนะครับ มีจานชามมีแก้วนะครับ นี่ห้องน้ำดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำ
Toilet.
ว้าว ห้องน้ำเปียกไหมเนี่ยยังไม่ถอดถุงเท้าเลย นี่นะครับห้องน้ำ นะครับโดยรวมห้องก็ประมาณนี้นะครับเป็นห้องแอร์ครับราคาคืนละ 1,200 บาทนะครับผม
อัปเดตใหม่
ครับเดี๋ยวพวกเราจะไปเปลี่ยนชุดนะครับไป เล่นน้ำที่สระว่ายน้ำนะครับผม <laughs> นี่นะครับทุกคน เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวจะลงเล่นน้ำนะครับแต่อันนี้เด็กๆนี่ลงเล่นสักพักแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนลงเล่นน้ำก่อนลงเล่นน้ำเดี๋ยวผมจะ รีวิว สระน้ำให้ดูก่อนนะครับจะพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าบรรยากาศแบบไหนนะครับเอ้าไปเลยออนโร ผม พาไปชมบรรยากาศก่อนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับอันดับแรกเลยเป็นสไลเดอร์นะครับสูงมากนะครับ นี่สไลเดอร์นะครับตรงนี้ ก็จะมีเขียน ความลึกของ สระน้ำนะครับคือ 1.2 เมตรนะครับวันทัวร์อะไรลงเลยโอ้ นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับนี่ เนี่ย น้ำใสปิ้งเลยนะครับ นี่ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ข้างบนสไลเดอร์นะครับ นี่ฮะสุดได้เลย นี่นะครับนี่ นะครับข้างบนอ้าวไป เลยโอ้โห แค่นั้นเอง เดี๋ยวนะครับบรรยากาศข้างบนนะครับก็สูงอยู่พอสมควรนะครับเนี่ย ดูนะครับ นี่ วัดได้ไหมไม่ไปแล้วเหรอ
ได้ลงก่อนได้ไหมอ่ะ
Aduh. ขณะนี้เวลานะครับก็เกือบจะ3 ทุ่มแล้วนะครับผมจะไปดูนะครับว่ายังมีเด็กเล่นน้ำไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศกลางคืนด้วยนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ ว้าวนี่นะครับบรรยากาศกลางคืนของรีสอร์ทนะครับ นี่ โอ้โหมีเสียงยังมีเสียงนะครับยังมีเสียงเด็กๆน่าจะมีเด็กเล่นน้ำอยู่นะครับ นี่ ว้าว นี่ น่ามาเล่นน้ำมากนะครับกลางคืนก็น่าเล่นนะครับดู นี่ อ๋อยังมีจริงๆด้วยนะครับเนี่ย ว้าว ไปก็ล้างเลยละ ใส่น้ำลงไป นี่นะครับ ไปดูริมน้ำเนาะ ครับ นี่บรรยากาศกลางคืนก็ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ได้เวลาอาหารเช้านะครับนี่ โอ้โห บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็
ไม่ดีเลย
เป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุกสนุก
สนุกเหรอสนุกมากไหมดูสิเล่นน้ำจนตัวดำหมดเลยเนี่ย <laughs> ดำมากมืดตื้อเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็รู้แต่เงาะดู <laughs> ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดติด ให้พวกเราด้วย
บ๊ายบาย
อาเดอ